สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วครับดำนะครับหลุดไปแล้วครับนะ ให้คนไปรายงานช่องจระเข้นะครับนะ เอฟ ซี ครับไปแล้วครับสมองสมองไปแล้วครับงานนี้ครับ เอฟ ซี ตัวใครตัวมันนะครับ ย้ำนะครับ เอฟ ซี ครับ เราต้องไปช่วยกันกดไลค์นะครับเวลาใหม่ชลวันลงคลิปหรือลงโพสต์อะไรเราต้องช่วยกดไลค์ เพราะตอนนี้ครับช่องใหม่ชลวันนะครับถูกรายงานอย่างหนักจาก เอฟ ซี พลังเละ นะครับล่าสุดนี้นะครับถ้ามันมีการขึ้นมานะครับ ถ้ามีการขึ้นมานะครับว่า คลิปคุณสนใจคลิปนี้ ดีมากอ่ะดี ดีมากหรือว่าแย่ให้เราพิมพ์คำว่าดีมากครับ ตอนนี้ครับอีดำนะครับรวมพลนะครับคนพลังนะครับ ของ เอฟ ซี นะครับให้ไปรายงานช่องของใหม่ชลวันอย่างหนักเพราะว่า ใหม่ชลวันนะครับลงข้อมูลนะครับได้อย่างดีมากจนทำให้ นะครับอีดำเนี่ยนะครับนะ <coughs> ไม่พอใจอย่างหนัก ดำไม่พอใจอย่างหนักนะครับให้คนไปรายงานช่องใหม่ชลวันเพราะฉะนั้น เอฟ ซี พวกเราทุกคนที่ติดตามช่องผมอยู่ ฝากด้วยเวลาใหม่ชลวันลงคลิปหรือโพสต์อะไรให้เราไปกดไลค์ ถ้าเรากดไลค์เยอะนะครับเขาเขาจะรายงานช่องไม่ได้เหมือนกันครับช่องผมเหมือนกัน ให้ทุกคนเข้ามากดไลค์กดไลค์กันเยอะหรือว่าคอมเมนต์นะครับกันเยอะๆตอนนี้ครับดำเสียทรงไปแล้วครับ ออกมาพูดว่านะครับว่าใหม่จระเข้ออกมาโพสต์นะครับ นะ นะมึงเป็นแค่จระเข้แต่กูเป็นไก่ทอง นะครับ อีนี่ฉลาดครับ อีนี่ฉลาดใช้คำพูดฉลาดแฉลมนะครับนะใช้คำพูดฉลาดคือตอนนี้เสียทรงไปแล้วไม่พอใจใหม่ชาละวันอย่างหนัก เพราะอะไรครับนางยังมากล่าวหาว่าใหม่ชาละวันขุดบ่อล่อปลา ฉันไม่ตกฉันไม่ตกหลุมพรางเธอหรอกนี่ ใหม่ไปขุดบ่อล่อปลาตรงไหน อีนี่คิดไปเองเออไปเองเขาให้เอาความจริงมาลงตอกหน้ามึงมึงรับไม่ได้ นะมึงรับไม่ได้เขาเอาความจริงมาตอกหน้ามึงมึงรับไม่ได้มันบอกว่า นะเป็นแค่จระเข้แต่กูเป็นไก่ทองอีดำบอกอย่างนี้สิ นะครับไปแล้วครับสมองสมองไปแล้วครับก็ฝากไปแม่ทุกคนนะ มึงยังเห็นกูเป็นปลามึงจะขุดบ่อล่อปลาใครขับไปขุดบ่อล่อปลามึง ฮะดำ ใครขับไปขุดบ่อล่อปลามึง มึงตอบกูสิมีแต่มึงทำตัวเองทั้งนั้น มึงโกหกสังคมด้วยคำพูดตอนนี้ไม่พอใจเรื่องที่ใหม่ชลวันเอาเรื่องกับคำเบิกฟาร์มในการที่เครื่องสับมะพร้าวออกมาเปิด เลยทำให้ไม่พอใจ นะครับเลยทำให้ไม่พอใจอย่างหนักตอนนี้ฟาดงวงฟาดงา นางบอกว่ากูไม่ได้ปลากูไม่ใช่ปลามึงจะมาขุดบ่อล่อปลากูไม่ได้ผมยังไม่เห็นใหม่ชลวันนะครับไปขุดบ่อล่อปลา อะไรมาเลยแต่เขาเอาความจริงมาตบหน้ามันจนมันรับไม่ได้ตอนนี้ฟาดงวงฟาดงาแล้วครับ คิดจะหลอกล่อให้กูออกมาตอบให้กูออกมาโต้ว่าสิ่งที่มึงพูดเป็นยังไงนะ อีนี่ฉลาดเห็นไหมครับอีนี่ฉลาดสุดฤทธิ์ นะครับ อีนี่ฉลาดสุดฤทธิ์นะครับ คือตอนเนี้ยมันระแวงไปหมดเลยมันเหลี่ยมจัดเห็นไหมคนนะเวลาเหลี่ยมจัดเนี่ยมันจะระแวงคนอื่น ฟังให้ดีๆนะ คือคนนะมันเหลี่ยมจัดคนนะมันโกหกตอแหลนะครับหน้าตาตอแหลทาปากแดงๆหน้าตาเป็นหลุมเป็นบ่อหน้าตาดำๆคนประเภทนี้ครับนะคบไม่ได้ เขาเป็นแค่อวตารเขาสามารถทำให้มึงดิ้นขนาดนี้ได้มึงต้องพิจารณาตัวมึงเองแล้ว มึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วมึงนะเขาเป็นอวตารทำให้มึงดิ้นขนาดนี้ได้ถือว่ามึงนี่สุดยอดจริงๆนะครับสิครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไปแล้วครับสมองสมองไปแล้ว <laughs> นะ โดนจระเข้ ตอกด้วยความจริงครับ รับไม่ได้ครับทุกคน นะครับออกมากล่าวหาครับว่าจระเข้นะครับไปหมิ่นอัยกงอัยการ จะให้ดำเอามาปกป้องอัยกงอัยการนี่ดำพูดนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับคือดำก็พยายามที่จะ กล่าวหานะครับว่า ใหม่ชลวันเนี่ยครับไป ไปหมิ่นอยก ในนิทานเรื่องนี้ครับนะ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะเรื่องสมมตินะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติในสิครับนิทาน คือตอนเนี้ย <coughs> หนัก ผู้หญิงคนนี้หนัก นะครับนะดูทรงแล้ว หนัก มึงจะให้กูออกมาพูดไปให้กูออกปกให้กูออกปกป้องอยก อยก มึงดูถูกกูไปแล้วเฮ้ เป็นไงครับ จระเข้ทำให้มันดิ้นพล่านได้ทีเป็นไงครับ นะให้สิ นี่คืออาการของคนเสียทรงคนนะครับเวลามันโดนโจมตี เวลามันโดนขุดบ่อยๆเวลามันโดนตอกหน้าบ่อยๆมันก็จะมีอาการแบบนี้ทุกท่านมันจะมีอาการแบบนี้ครับนี่คืออาการของคนเสียทรง นะครับ คนเสียทรงแล้วก็เป็นอาการของคนที่ เก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ พยายามที่จะเก็บอารมณ์ตัวเองแต่ก็ นะครับ เก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ นี่ครับคือ คนหลุด นะ ออกมาหัวร้อนนะครับ นี่คืออาการโกรธนะครับเนี่ยนี่นี่คืออาการโกรธนะเนี่ย นี่คืออาการโกรธนะคนอ่ะมันโกรธจะเป็นอย่างนี้ถ้าคนมันไม่โกรธมันจะไม่เป็นอย่างนี้นี่คืออาการของคนโกรธ คืออาการของคนที่ ไม่อยู่กับร่องกับรอย เป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เออเป็นคนที่ พูดง่ายๆคือ หลุด เจอจระเข้เปิดหลักฐานหลุด นะครับเจอจระเข้เปิดหลักฐานหลุดแล้วก็ที่สำคัญนะ จระเข้ชี้เป้าให้กับทนายใหม่จำเลยได้อย่างดีนี่คือสิ่งที่ดำกลัวที่สุด เห็นไหมครับนี่คือการชี้เป้าของจระเข้การที่จระเข้นำเอกสารมาลงหรือบทความมาพยายามที่จะชี้แนะพยายามที่จะแนะนำ ทีมงานทนายใหม่อีดำเขาไม่เห็นปุ๊บก็หัวหลุดสิครับหัวร้อนสิครับทุกท่าน หัวร้อนสิครับ นี่คืออาการของคนหัวร้อนครับรู้กันยัง รู้กันยังครับนี่คืออาการของคนหัวร้อนแล้วก็เก็บทรงไม่อยู่นะครับเก็บทรงไม่อยู่แล้วก็ มีอาการค่อนข้างที่จะหลุดนะครับ คือจระเข้พยายามแนะนำ สิ่งดีๆ ให้กับ ให้กับใคร ให้กับ ฝั่งพอตอ อีดำก็รับไม่ได้ มันโป๊แตกหลายโป๊ทุกท่านครับมันไม่ใช่ไม่โป๊แตกมันโป๊แตกหลายโป๊วันนี้ก็โป๊แตกอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ความจริงมันก็คือความจริงครับนะดำ นะครับมันก็คือความจริงมึงรับความจริงที่ใหม่จันทวันโพสไม่ได้มึงก็ไปแดกแฟบตายซะ ไปแดกแฟบตายซะ จริงๆฮะ ถ้ามึงรับความจริงที่ ใหม่ชาวันออกมาพูดเนี่ยมาชี้แนะมึงรับไม่ได้มึงก็ไปแดกแฟบนะ มึงเชื่อกูมึงอย่าไปอยู่เลย จริง กูฝากไว้เลยว่ามึงอย่าไปอยู่เลย ถ้ามึงมีอาการหลุดขนาดเนี้ย นะครับคือคือตอนเนี้ยนะครับนาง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 รู้ว่านางกำลังกำลังแย่ นะคือแล้วไม่มีใครปกป้องเลย ไม่มีใครปกป้องนางเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับไม่มีใครปกป้องเลยนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้สิครับคือคือผู้หญิงคนนี้นะครับผมบอกเลยว่า เสียทรง นะ เสียทรง นะโอเคสิครับเพราะฉะนั้นทุกเราต้องไปกดไลค์ให้กับใหม่ชลวันนะครับถ้าเราเราเราอยากได้ยินข้อมูลดีๆก็ฝากไปกดไลค์ด้วยแล้วก็ไปกดติดตาม แล้วก็เวลาใหม่ชลวันลงคลิปหรือว่าใหม่ชลวันนะครับนั้นได้ลงโพสต์อะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ใหม่ชลวันด้วย เราได้ข้อมูลนะครับเราได้ข้อมูลข่าวแหล่งข่าวก็มาจากใหม่ชลวันนะครับพี่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันกดไลค์ครับไปนิทานก็นิทาน